กำลังพลจากกองบังคับการควบคุมผาทมิฬหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากกองกำลังผาเมืองยังคงเดินหน้าฟื้นฟูถนนและบ้านเรือนของประชาชนในพื้นที่บ้านไม้ลุงขนตำบลแม่สายอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายต่อเนื่องเป็นวันที่ห้านะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้มวลน้ำจากแม่น้ำสายซึ่งต้นน้ำอยู่ในประเทศเมียนมาไหลทะลักเข้าท่วมพื้นที่เมื่อตอนวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา ขณะนี้งานฟื้นฟูคืบหน้าแล้วกว่าร้อยละเก้าสิบเก้าค่ะส่วนงานที่ยากจริงๆมันไม่ใช่การลดระดับน้ำนะแต่มันคือการเคลียร์พื้นที่ที่เสียหายแล้วก็ได้รับผลกระทบจากดินโคลนที่น้ำพัดพาเอามาแบบนี้แหละค่ะซึ่งบางส่วนไม่สามารถขนย้ายได้เพราะในพื้นที่ก็จะมีฝนตกลงมาเรื่อยๆ และบ้านบางหลังนะคะมีลักษณะพื้นที่เป็นแอ่งกระทะยังคงมีน้ำขังอยู่เจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถเข้าเคลียร์โคลนภายในได้ซึ่งวันนี้ตามกำหนดการก็จะเร่งฟื้นฟูให้แล้วเสร็จค่ะ และสำหรับสถานการณ์แม่น้ำสายเมื่อเช้าที่ผ่านมาระดับน้ำที่สะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่หนึ่งเพิ่มสูงขึ้นแต่ก็ยังไม่ถึงจุดวิกฤต และในช่วงสองวันที่ผ่านมากรรมการขออภัยกรมการทหารช่างนะคะได้ระดมกำลังวางบิ๊กแบ็กเสริมแนวพนังป้องกันน้ำชั่วคราวริมแม่น้ำสายเพิ่มอีกชั้นหนึ่งรวมตอนนี้มีสองชั้นแล้วในหลายจุดเพื่อเสริมความแข็งแรงของการกั้นน้ำให้มากขึ้นสามารถที่จะต้านทานแรงน้ำที่อาจจะทะลักเข้ามาเพิ่มเติมได้เนื่องจากในพื้นที่ก็ยังฝนฟ้าคลึ้มนะคะฝนตกตลอดทั้งวันและในช่วงกลางคืนด้วยค่ะ